หลังจากนั้นวันนั้นเขาต้องเผาเลย พอเผาเสร็จปุ๊บครับกลายเป็นว่าคนในหมู่บ้านเริ่มกลัวที่จะเข้าไปที่นาที่ไร่ของลุงติ๊ดลูกชายลูกสาวแกก็ไม่คิดจะทำที่ไร่ที่นาของแกต่อครับ จนเหตุการณ์วันนั้นผ่านไปได้ไม่นานครับ ลุงของคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับเขาเป็นนายอำเภอ
ครับ
เขาต้องเข้าไปในตัวจังหวัดตัวอำเภอครับเพื่อทำ เอกสารบางอย่างวันนั้นทำให้ต้องกลับบ้านดึกครับเขาบอกถึงหมู่บ้านประมาณ 4 ทุ่มแล้ว
อืม
กำลังเดินเข้ามาด้วยความที่ว่าบ้านของลุงติ๊ดจะอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านเลยครับ แกก็เดินเข้ามาได้ พอถึงตรงประตูรั้วตรงบ้านของลุงติ๊ดเนี่ยแกบอกว่าได้ยินเหมือนเสียงอะไรบางอย่างโครมครามมาจากในบ้านแต่บ้านเนี้ยลูกสาวลูกชายแกไม่อยู่แล้วครับย้ายไปอยู่บ้านญาติหมด ก็เป็นบ้านร้างแกบอกเสียงเนี้ยมันไม่น่าจะมีมามันไม่น่าจะดังมาได้
อืม อืม
สักพักแกก็เลยมองขึ้นไปแกบอกเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงบริเวณที่มีการยิงกันเสียชีวิตนั่นแหละ
อืม
แล้วสักพักก็ได้ยินเสียงปืนขึ้นมา4 นัดครับแกบอกแกจำได้แม่นว่า4
อืม
นัดดังขึ้นมา แกไม่หันไปมองบ้านแล้วแกค่อยๆเดินแบบเร็วขึ้นเร็วขึ้นเพื่อจะกลับบ้านครับ แกบอกว่าพอถึงตรงประตูรั้วของหน้าบ้านลุงติ๊ดครับได้ยินเสียงเขย่าประตูตึ้งตึ้ง แล้วบอกทำไมมึงไม่ช่วยกูทำไมมึงไม่ช่วยกูเป็นเสียงผู้หญิงครับ
อืม ครับ
แกได้ยินอย่างนั้นแกก็หันไปมองก็เห็นเป็นหน้าภรรยาของลุงติ๊ดนะครับ
อืม อา
แล้วก็มีเลือดอาบบริเวณหน้าอกที่แกถูกยิงครับแกเห็นอย่างนั้นแกก็ช็อกเป็นลมสลบไปเลยครับ แล้วแกก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาประมาณเที่ยงคืนแกบอกตอนนั้นคือแกฉี่ราดเต็มกางเกงไปหมดแล้วแกก็พยายามดันตัวเองไปถึงบ้านพอไปถึงบ้านเนี่ยเมียแกเห็นก็เลยรีบไปตามร่างทรงในหมู่บ้านมาทำพิธีเรียกขวัญให้ครับ
อา
ก็เลยกลายเป็นเรื่องล่ำลือว่าห้ามกลับบ้านหลัง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยห้ามเข้าในหมู่บ้านแล้วนะเพราะผีลุงติ๊ดเฮี้ยนมาก
อืม ครับ
จนมาอีกเหตุการณ์หนึ่งครับในช่วงที่ลุงติ๊ดแกรายได้ดีๆตอนที่แกทำสวนส้มทำตรงนั้นนะครับ
อืม
แกก็เลยไปสร้างบ้านใหม่ ซึ่งคนในหมู่บ้านเรียกว่าบ้านนี้เหมือนวังเลยครับวังหนึ่ง แล้วแกก็สร้างใหญ่โต ทีนี้บ้านแกยังสร้างไม่เสร็จเพราะว่าด้วยความที่ว่าแกเสียชีวิตไปก่อน คนที่รับเหมาก่อสร้างบ้านแกให้เนี่ยแกก็บอกวันนั้นอ่ะแกก็นอนอยู่ที่บ้านปกติ สักพักแกได้ยินเหมือนเสียงหลังคาดังตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
อืม
เหมือนมีคนวิ่งบนหลังคาครับ
อืม
แกก็ไม่คิดอะไรแกก็หลับต่อสักพักได้ยินเสียงกระซิบข้างหูครับ บอกว่าสร้างบ้านให้กูให้เสร็จหน่อย
อืม
ตอนแรกแกก็คิดว่าหูแว่วครับ
อืม
พอลืมตามาเห็นเป็นหน้าลุงติ๊ดครับ อยู่ที่ข้างหน้าแกเลยแล้วก็กระซิบบอกก็พูดกับแกว่าสร้างบ้านให้กูให้เสร็จเลย
ครับ ครับ
หลังจากนั้นแกก็เลยต้องรีบไปสร้างบ้านครับต้องไปทำให้มันเสร็จ
อืม อืม
ตามที่ลุงติ๊ดแกบอกครับ